Two, one, two, three คาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะพร้อมกันคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะโย
เป็นยังไงกันบ้างพวกมึง สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่อง E-Karn Reviews นะจ๊ะ ไงเมื่อวานเลือกตั้งผ่านพ้นกันไปละ ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว หวังว่าเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นก็แล้วกันเนาะอะ ใครจะเปลี่ยนอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้ออมสินเขาให้ยืมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หนึ่งหมื่น บาทบอกก่อนนะกระซิบว่าง่าย ใครที่นึกไม่ออกก็ให้นึกถึงเงินฉุกเฉินก็แล้วกันนะพวกมึงที่ก่อนหน้านี้เงินฉุกเฉินของโควิดนะเนาะเขาให้กู้ หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องไปที่สาขาเลย อันนี้ก็เช่นกัน มาใครที่อยากจะลองกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะ ไปเข้าไปที่ MyMo เลยมาเดี๋ยวกูสอน ก็บอกอยู่ว่าสินเชื่อ MyMo My Credit กู้ง่ายรายละ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนนาน สอง ปีนะจ๊ะ อ่ะ ใครที่มี MyMo นะมึง นึกถึงอย่างที่กูบอกไว้ก่อนก่อนหน้านี้ว่าใครที่เคยกู้เงินฉุกเฉินของออมสินแล้วเนี่ยเหมือนกันเหมือนกันเลยทุกอย่างทำเหมือนกันเลยผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เลย มึงกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo แล้วเข้าไปที่สินเชื่อถ้าเกิดว่ามึงไม่เจอแบนเนอร์ข้างหน้านะ ตัวนี้จะเป็นแบนเนอร์อยู่ข้างหน้าเลย คลิกตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะเข้าผ่านอ่าสินเชื่อก็ได้ มันก็จะขึ้นให้อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่เมื่อมึงคลิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นอันแรกเลยสินเชื่อ MyMo My Credit กู้ง่ายผ่อนสบาย กดเข้าไปได้เลย ต้องบอกก่อนว่าใครที่เคยเป็นสาวกออมสิน ต้องบอกว่าออมสินก็เนาะเจอทั้งกระแสด่าแล้วก็กระแสชื่นชม แต่ว่ากูว่าส่วนมากก็กระแสด่าเยอะ เพราะว่าเอกสารเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนสินเชื่อฉุกเฉินของเงินโควิด สิบเก้า นะนะ มันก็ทำผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลย เพราะพอทำผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งมาให้มึงทางอีเมล หรือไม่ก็มึงก็กดเข้ามาในในแอปพลิเคชันนี่แหละที่มันจะมีคำว่าแจ้งเตือนอะนั่นแหละ มันก็จะแจ้งผลให้มึงว่ามึงผ่านไม่ผ่าน พอผ่านปั๊บ มึงก็รอทำสัญญาผ่านอีเมลเขาเรียกว่าสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ พอมึงทำสัญญาผ่านอีเมลเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเงินก็เข้าให้มึงผ่านใน MyMo นี่แหละ ไม่มีหักจ้ะไม่มีหักปกติออมสินจะขึ้นชื่อเรื่อง หักค่างวดแรกกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ประกันแต่วงเงินไม่เยอะมึงหักประกันไปอีกก็ไม่น่าเหลืออะไรเนาะ <laughs> อ่าโอเค พอจากนั้นกดเข้าไปที่สินเชื่อ MyMo My Credit เสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ อ่ะนี่เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นสมัครสินเชื่อ การขอสินเชื่อนะ มันก็จะมีรายละเอียดให้อ่านว่าสินเชื่อ MyMo My Credit เนี่ยเพื่อใช้เป็นเงินทุนสำรองสำหรับการดำรงชีวิตในช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ เห็นไหมไม่ต่างจากโควิด สิบเก้า ใช่ไหมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอะเนาะอ่ะสำหรับใครที่จะขอปรับวงเงินผ่าน MyMo คนที่เคยได้สินเชื่อฉุกเฉินที่ยังเหลือค้างชำระนะคะ ก็ไม่สามารถปรับวงเงินได้ แล้วก็คนที่เคยยืมสินเชื่อเพื่อ เพื่ออะไรสักอย่างเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ว่า สามหมื่น บาทต่อรายเนี่ยเพื่ออุปโภคบริโภคมั้งจากสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยแหละก็สมมติว่าบางคนเขาผ่อนไปแล้วเนี่ยสมมติว่าเหลืออยู่ หมื่นห้าพัน จะมาขอวงเงินอันนี้อีกไม่ได้เนาะมึงต้องใช้ให้หมดก่อนแล้วมึงถึงจะมาขอตัวนี้ได้นะอ่ะอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วก็กดไปที่สมัครเลยจ้าเมื่อกดสมัครเสร็จปั๊บก็จะมาหน้านี้เลยกรอกเลขหลังบัตรประชาชนค่อยๆกรอกนะไม่ต้องรีบต้องบอกก่อนว่าบางคนกรอกไม่ได้มันจะขึ้นว่า error ข้อมูลไม่ตรงตามบัตรประชาชนไม่ต้องตกใจตอนนี้เขาให้มึงไปยืนยันตัวตนที่สาขาแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาหรือว่าหนึ่งพฤษภานะจำไม่ได้นึกออกไหมที่มันมีข่าวมาบอกว่าจะทำธุรกรรมผ่านเน็ต net banking เนี่ย internet banking เนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันพวกต่างๆเนี่ยที่เราโอนถอนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารผ่านมือถือเนี่ยตอนนี้เขาให้มึงไปยืนยันตัวตนก่อนรู้สึกว่าจะหลายแบงค์ละถือบัตรประชาชนไปแล้วไปสแกนหน้าแล้วก็สแกนบัตรประชาชนหน้าตู้หรือว่าที่สาขาได้เลยก็ ตอนนี้ก็ประกาศเกือบทุกแบงค์แล้วมั้งก็ต้องทยอยทำแล้วแหละเนาะเหมือนกันเป็นการลบข้อมูลใหม่อะไรข้อมูลใหม่เนาะที่ผ่านมาเราโดน skimmer กันเยอะโดนถูกแบบเอาข้อมูลไปเยอะอะตอนนี้ก็ยืนยันใหม่อะไรใหม่ก็ไปทำตามถ้าไปทำมาแล้วก็กลับมาสมัครได้เหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ต้องตกใจบางคนจะถามแอดกูไม่ได้มันบอก error เออมึงก็ฟังที่กูบอกก่อนถ้ามึง สมัครไม่ได้มึงก็ไปยืนยันตัวตนกับที่สาขาก่อนเท่านั้นแหละ เมื่อกรอกเสร็จทำอะไรเสร็จมึงก็กดยืนยันสิทธิ์นะคะจากนั้นก็รอทางธนาคารติดต่อกลับมันไม่ต้องไปที่สาขาแล้วก็มันจะไม่มีเจ้าหน้าที่จากธนาคารติดต่อกลับมานะแต่จะเป็น อ่าอย่างที่กูบอกไปอ่ะอีเมลหรือว่าจะส่งมาในนี่แหละในแจ้งเตือนของแอปพลิเคชัน MyMo ที่ของมึงนี่แหละมึงก็กดเข้าไปในรูปกระดิ่งนั่นแหละถ้าเกิดเขาบอกว่ามึงผ่านการพิจารณามึงก็รอสัญญาสัญญาจะส่งไปที่อีเมลของมึงมึงก็รอจากนั้นมึงก็ไปกดที่อีเมลแล้วมึงก็กดทำสัญญาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ง่ายๆเลยแบบนี้จากนั้นก็จะมีเงินเข้าบัญชีทันทีในแอป MyMo เลยเวลาจ่ายเหรอ <laughs> ไม่ต้องยุ่งยากมึงเอาตังใส่ MyMo ไว้เดือนละสี่ร้อยกว่าบาทเดี๋ยวมันหักของมันเองเนาะแบบนี้แหละ ก็เหมือนเงินฉุกเฉินเลยเหมือนกันที่กูลองทำปุ๊บปุ๊บกูได้มาซะงั้นพอได้ปั๊บเงินก็เข้าทันทีไม่คิดว่าจะได้ง่ายๆเออพอได้คิดว่าง่ายมันก็ง่ายยากก็ยากเนาะออมสินออมสินนี่ขึ้นชื่อเรื่องเอกสารถ้าเกิดว่าไม่หมดกระดาษเป็นริมเนี่ยไม่ใช่ออมสินเลยกูเคยกู้อะไรหลายๆหลายๆอย่างของออมสินเนี่ยเอกสารมึงเอ้ย ดับเบิล เอ กูหมดเป็นปึกอะสุดท้ายไม่ผ่านมึง <laughs> เวลาแบบไม่ต้องใช้เอกสารเอาผ่านเอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหลักเกณฑ์อะไรยังไงเนาะบางทีก็บ้าๆบอๆบางทีคนเงินเดือนประจำเนี่ยหนี้สินบานเลยแต่ก็ใช้ statement สลิปเงินเดือนแต่พออาชีพอิสระเงินเข้าบัญชีเยอะมากไม่ผ่านอืม มันก็คงจะไปต่อยากแล้วเนาะถ้าแบบนี้อ่ะสำหรับใครมีข้อข้องใจอะไรก็สอบถามมาแล้วกันเดี๋ยวกูตอบให้ถ้ากูอารมณ์ดีนะช่วงนี้ก็อารมณ์ดีอยู่เลยมึงเพราะว่าบางทีก็นะคำถามที่แบบอืมแต่ก็ไม่เป็นไรกูก็ดีใจดีดีใจที่ว่ามึงมาดูเนาะก็เดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบแล้วก็มาตอบให้แล้วกันอ่ะหรือว่าใครสมัครผ่านไม่ผ่านยังไงมึงลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมึงวิจารณ์ได้แต่อย่าด่าบางคนด่ากูงงมากไม่เป็นไรกูก็ใจดีกูไม่ฟ้องใครหรอกจะฟ้องทำไมฟ้องเพื่อแต่ว่าวิจารณ์แต่พองามเอ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้วิจารณ์ถึงถึงตัวเนื้อหาอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคำติชมสำหรับกูให้กูเปลี่ยนกูโอเคกูไม่มีปัญหาแหละกูก็แฟร์พอเนาะอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากช่องหลักของกูด้วยช่องอีเอ่อ Channel by การนั่นไงงงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยคนไม่ถึงสักทีเนี่ยไม่ครบพันคนสักที <laughs> ยังไงฝากด้วยละกันแล้วสำหรับใครมีคำถามก็ส่งทิ้งไว้นะเดี๋ยวกูตอบให้หรือไปที่เพจกูก็ได้ชื่อ Channel by การเนาะมันก็จะมีคลิปนี้ลงเหมือนกันสำหรับใครที่มีคำถามปัญหากฎหมายก็ไปที่เพจพระคธรรมห้าสีเลยเดี๋ยวมีทีมทนายตอบให้นะจ๊ะไม่เสียตังค์จ้ะไม่ต้องห่วงว่าชั่วโมงละพันห้า ครึ่งชั่วโมงสามเออชั่วโมงสามพันครึ่งชั่วโมงพันห้าไม่มีปรึกษาฟรีมึงส่วนเรื่องจ้างค่อยว่ากันอีกที <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฝนเริ่มมาแล้วเริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วมึงยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีจ้า
คาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะพร้อมกันคาถานารุโตะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น